นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ก่อนหน้านี้ท่านชัชชาติพูดโพสต์ และอธิบายมาโดยตลอดว่าทางทีมงานเพื่อนชัชชาติไม่อยากให้ป้ายเหล่านี้กลายเป็นขยะหลังการเลือกตั้ง เราทำแพทเทิร์นไว้เพื่อเราสามารถเก็บกลับมานำไปตัดและเย็บกระเป๋าหรือผ้ากันเปื้อนไว้ใช้ต่อในทีมของเราเองได้เลยในอนาคต ซึ่งเราท้วงติงมาโดยตลอดว่าทำแพทเทิร์นไว้เยี่ยงนี้ อาจถือได้ว่าเป็นการทำให้หรือสัญญาว่าจะให้อันส่อไปในทางฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งพอปิดหีบเลือกตั้งปั๊บก็เป็นไปตามคาดมีคนมากรีดเอาป้ายหาเสียงของท่านจนหมดภายในเย็นค่ำของวันเลือกตั้ง เป็นทรัพย์สินของท่านไปตัดเย็บทำกระเป๋าผ้ากันเปื้อนตามแพทเทิร์นที่ท่านกำหนดไว้โดยที่ท่านมิได้ออกมาปกป้องสิทธิ์ในทรัพย์สินของท่านแต่อย่างใดการให้ริ้วล้อทั้งหลายมาประโคมข่าวว่าห้ามเอาป้ายไปหากเอาไปแล้วขอให้ส่งคืนตามที่อยู่ที่ได้เตรียมกันไว้นั้นมันไม่แนบเนียนครับคนกรุงเทพมหานครที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่จุดสี่ ล้านคนเขาไม่ได้กินแกลบกินหญ้านะครับ ผมรอจนครบสามวันแล้วไม่เห็นท่านไปแจ้งความดำเนินคดีเอากับคนลักขโมยป้ายหาเสียงของท่านเลยเยี่ยงนี้จะให้คิดไปอย่างอื่นไม่ได้นอกจากที่พูดโพสต์อธิบายมาก่อนหน้านี้คือการเสแสร้งแกล้งทำงั้นเดี๋ยวเจอกัน